ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กระทืบไลค์กดแชร์กระทืบแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้างั้นไปรับชมกันได้เลยเย้
เออมาเพลงนี้อีกแล้ว ใช่ ตามเคยเลย แม่กูเล่นอีกแล้ว <laughs> ตอนไม่อยู่ บ้าจริง เฮ้ยมันจะรอดสักคลิปไปเดียวที่สองคลิปแล้วนะที่โดนอย่างเงี้ย เออก็นะครับเอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องทั้งอยู่ผมก็ตีนตีนะ วันนี้รีวิวของใหม่อีกแล้ว แล้วก็ของแถมอืมอ่ะโยนทิ้งไปก่อน อันนี้ไม่ใช่ อืมอ่าอืมอืมอันนี้ก็ไม่ใช่เอาละ โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงเรียงกันก่อนเรียงเรียงกันก่อน อ่าที่ได้มานะครับ เป็นซีรีส์อ่าซูเปอร์โวโลอะไรนะจำไม่ได้แล้วซูเปอร์โรบอทซาเวียออสอะไรเนี่ยเออ เนี่ยนะครับ ก็คือได้มาสามตัวนะครับ เหมามาเลย เอาละเปิด unpack กัน unpack ก็โอเค ดีไซน์มาดูรวมๆก็คือได้ประมาณนี้เยี่ยมเลย ตัวแรกนะครับ ซึ่งดูแรกๆเหมือนเป็นน่าจะเป็นหุ่นฉลามปะแต่ดีไซน์เหมือนโจโทโร่ยังไงก็ไม่รู้อะ อ่ะส่วนตัวที่สองนี่เป็นน่าจะชัดเจนแล้วนี่ก็สิงโต เอ๊ะแต่ดูหน้าตาไปดูมาทำไมมันเหมือนออปตัสพามเนี่ย <laughs> พูดแล้วก็ขายของติดตามเขาได้นะ โอเค ส่วนตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ก็ชัดเจนอีกแล้วนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นจิ้งจอก แต่มันคือมังกรนะ เออ แต่ดูจากทรงแล้ว น่าจะแปลงเป็นมอไซค์นะเนี่ย มีแต่สองล้อขนาดนี้เอาละพูดถึงการประกอบร่างและไปถามจุดขยับแล้วกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นอาวุธคร่าวๆนะครับ เป็นของไอ้เจ้าตัวนี้ เออไอ้ตัวฉลามนะครับ ส่วนอันนี้ปืนดูทรงเหมือนกุ้งล็อบสเตอร์เลย ได้จากสิงโตนะครับ ส่วนดาบนี่น่าจะ basic สุดแล้ว ก็คือของพี่มังกรเรา ส่วนแน่นอนสามตัวนี้เราลองมาประกอบร่างกัน ดูนะ แน่โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมอยู่ ส่วนดีไซน์แรกนะครับ เป็นฉลาม ใช่ชัดเจนเลยก็เออ ไอ้แมวเวน เฮ้ย อ่ะละ <laughs> ส่วนตัวที่สองก็มังกรนะครับ เป็นมอไซค์แบบนี้เลย เออ ก็เท่ไปอีกแบบเหมือนบิ๊กไบค์เลย แต่แค่มีหัวมังกรนะเนาะ อ่ะตัวที่สามโอ้ อันนี้ดูเท่อยู่นะเนี่ย เป็นสิงโตที่แบบ เป็นมอไซค์แต่รูปร่างยังเป็นสิงโตอยู่ เออ ก็ถือว่ารวมๆนะครับ เยี่ยมเลย ส่วนเราจะมาว่าเรื่อง skill ดีกว่า ซึ่งไอ้สามตัวเนี้ยไม่ต้องพูดถึงเลยสิบหกเซน ซึ่งแปลว่าน่าจะเตี้ยกว่า Optimus ไบเว Optimus สามสองนั่นแหละ ส่วน Megatron ไบเว และ Optimus ศูนย์ห้าไบเว และจากนั้นก็เบอร์บีไบเว ที่ the best สุดก็คงจะเป็นวินเบลดที่ได้มาเมื่อวานนะนะ ส่วนถ้าว่าด้วยเรื่องการให้คะแนนนะครับ เต็มสิบผมให้ไปเลยแปดเพราะเออมันไม่ได้แย่มากเท่าไหร่ ถ้าเราไปทำสีอ่ะอาจจะดูดีขึ้น และผมจะเอาไอ้สามหนอนี่แหละ ไปเป็นสมาชิกหนึ่งในซีรีส์ของ Transformer Omega ด้วยนะครับ ในตอนที่หนึ่งนะ ก็ เยี่ยม